สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการ Your Friend is a Doctor นะครับผมนายแพทย์วีระพันธ์สุวรรณามัยกลับมาพบทุกท่านเช่นเคยนะครับ อัปเดตถึงสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสนะครับโควิด -19 นะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 24 มีนาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ผมอยากจะให้ทุกท่านฟังนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะ ถ้าใครได้ฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปนะ เป็นวงกว้างด้วยนะครับ วันนี้ผมขอความกรุณาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้ วันที่ 24 มีนาคมเนี่ยนะครับ ผมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยถึงจุดที่เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ของผมนะสมัยที่ผมเรียนแพทย์เนี่ยก็ได้มีโอกาสที่ได้ร่ำเรียนกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์เป็นศัลยแพทย์ที่เก่งมากนะครับนะ เมื่อวานเนี่ยท่านคณบดีนะครับออกมาเตือนนะครับ หลายคนก็คงจะเห็นข่าวนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ในรายละเอียดนะ แต่อาจารย์เนี่ยก็ record เป็นวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดไปนะ ในกลุ่มไลน์ของหมอเนี่ยผมเชื่อว่าหมอเกือบ ทั้งประเทศอะได้ฟังนะครับ ได้ฟังอาจารย์พูดเมื่อวานแล้วก็เข้าใจแล้วตอนนี้ว่าพวกเราเนี่ยเดินทางมาถึงทางที่เราจะต้องเลือกเดินแล้วนะครับ ว่าจะไปทางไหน อาจารย์พูด ใช้เวลายาวนะครับ ผมสรุปให้เพื่อนๆฟังแค่7รูปนี้นะครับ ถ้าพวกเราดู7รูปนี้เข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราจะมีทางเลือกในใจนะและช่วยๆกันแชร์ไปให้เป็นวงกว้างด้วยนะครับ รูปที่1นะครับที่อาจารย์เอามาให้ดูนะครับก็คือตั้งแต่วันแรกนะที่เรามีเชื้อโรคนี้ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีผู้ที่เดินทางมาตรวจนะครับนะ คนที่มาตรวจเนี่ยนะครับในกราฟอันนี้นะครับ แทนด้วยเส้นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนคนที่ตรวจพบเนี่ยนะครับเราจะแทนด้วยเส้นสีฟ้านะครับ ทุกท่านดูสิครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่0จนถึงประมาณวันที่ 45-50 เนี่ยนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสงบนะสงบเลย คือมีผู้มาตรวจเพิ่มขึ้นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่นะครับจำนวนเคสที่เราพบเนี่ยที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเป็นกราฟตั้งสีน้ำเงินเนี่ย ไม่เยอะเห็นไหมฮะทุกท่านครับไม่เยอะเลยนะ แต่จนมาถึงวันที่ 54 ขึ้นไปนะครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยพุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ แน่นอนแหละเรารู้ว่ามีอยู่ 2 กลุ่มก้อนใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มสนามมวยนะกับกลุ่มที่ไปกินปาร์ตี้กันตอนกลางคืนนะครับ ก็2กลุ่มเนี่ยนะเป็น2คลัสเตอร์ใหญ่ที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ยออกไปสู่ที่อื่นๆมากนะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับห้ามซ้ำนะครับเราต้องเรียนรู้แล้วนะว่าการที่เราไปเข้าชุมชนกับชุมชนใหญ่หรือการไปกินดื่มด้วยกันเนี่ยนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะอันนี้ก็คือเหตุการณ์ในรูปที่1นะครับ ทีนี้ เราจะมีอยู่2ทางเลือกครับทุกท่านครับ กราฟนี้นะครับเป็นกลุ่มประเทศนะครับที่พลอตออกมาแล้วว่าในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีแนวโน้มของผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นยังไงนะก็จะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่1คือกลุ่มที่อยู่ด้านบนนะครับทุกท่านดูนะกลุ่มที่อยู่ด้านบนนะเช่นอะไร เช่นประเทศทางยุโรปเนี่ยนะเดนมาร์กอิตาลีนะสเปนอิหร่านนะครับ เกาหลีเมืองจีนอย่างเงี้ยนะฮะเบลเยียม UK เป็นต้นนะแล้วก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยเป็นกลุ่ม เดียวกันเห็นไหมครับทุกท่านครับกราฟจะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มด้านล่างนะครับกลุ่มด้านล่างเนี่ยประกอบไปด้วยประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์และฮ่องกงนะครับ ญี่ปุ่นสิงคโปร์และฮ่องกงเนี่ยอยู่ในกลุ่มด้านล่างนะตอนนี้เราจะเห็นกราฟที่แยกกันเป็น2กลุ่มอย่างนี้นะครับทั้ง2กลุ่มเนี่ยนะครับคณะแพทย์ต่างๆเนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยก็มาร่วมกันนะครับศึกษาว่า2กลุ่มเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะเราจะทำยังไงให้เราไม่อยู่ในกลุ่มบนให้เราอยู่ในกลุ่มล่างนะครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับเราพบความแตกต่างของ2กลุ่มนี้ ตรงจุดนี้นะครับที่วงไว้เนี่ยเขาเรียกว่า golden period นะครับ golden period คือเวลาทองนะเวลาทองนะ ปรากฏว่า2กลุ่มนี้มีความแตกต่างกันอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือจำนวนเคสในประเทศนั้นเนี่ยถ้ามีถึง100คนเมื่อไหร่นะครับเราจะมาจุดแรกเป็นจุดกราฟ ล่างสุดนะล่างสุดซ้ายสุดเนี่ยนะจุดแรกคือมีพบเคสในประเทศนั้นทบ100คนนะครับ ทีนี้พอครบ100คนเนี่ยนะเราดูระยะเวลาที่การแพร่กระจายจาก100คนไปที่200คนครับ ปรากฏว่าสิ่งที่พบอย่างนี้ครับกลุ่มประเทศที่ควบคุมได้นะครับ เราพบว่า จาก100คนนะไปถึง200คนเนี่ยใช้เวลาประมาณ5วันนะครับเรารู้แล้วนะประมาณ5วันคือฮ่องกงสิงคโปร์และญี่ปุ่นนะครับ แต่นะครับแต่ในกลุ่มประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่เราควบคุมไม่อยู่และมีคนเสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยนะครับ100คนไป200คนเนี่ยใช้เวลา3วันนะครับ กราฟนี้บอกอย่างนี้นะครับ3วันนะต่างกัน100คนถึง200คน5วันจะอยู่ในกลุ่มล่าง100คนถึง200คน3วัน เราไปอยู่ในกลุ่มบนนะครับ ทีนี้ทุกคนก็อยากรู้ว่าแล้วประเทศไทยล่ะนะครับ ประเทศไทยทุกท่านดูที่รูปนี้นะครับรูปถัดมานะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ จาก100คนนะครับไปถึง200คนนะครับ เราใช้เวลา 3.5 วันนะครับ ซึ่ง 3.5 วันของเราไม่ใช่ 3.5 วันจริงๆนะเหตุผลเพราะว่าเรามีการ confirm test จากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ด้วยนะ เพราะนั้น 3.5 วันเนี่ยถือเป็นตัวเลขมากเกินไป ผมบอกไปได้เลยครับว่าตอนนี้ในประเทศเราเนี่ย จาก100ไป200เนี่ยใช้เวลาประมาณ3วัน นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการแพร่ระบาดน้อย ช้าๆเรื่อยๆหรือเป็นเหมือนอิตาลีนะ ในยุโรป ตอบได้ว่าถ้าเรายังทำกันอยู่แบบปัจจุบันเราจะเป็นแบบอิตาลีโมเดลแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าจาก100คนไป200คนเราใช้เวลา3วันเท่ากับเขานะครับนะ ทุกท่านฟังแล้วอย่าตื่นตระหนกนะไม่ต้องตกใจนะครับเพียงแต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลความเป็นจริงนะเอามาเล่าเนี่ยเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบความเป็นจริงนะพวกเราเนี่ยที่ยังประมาทอยู่ในบางคนเนี่ยก็จะได้มีความรู้บ้างว่าเฮ้ยเราจะแย่เอานะเราจะเป็นอิตาลีโมเดลนะครับทีนี้ทุกท่านดูกราฟอันนี้นะครับนะ กราฟอันนี้เป็นกราฟที่พลอตนะว่าถ้าเรายังคงดำเนินวิธี ชีวิตด้วยการทำแบบเดิมนะดีตัวเลขการเพิ่มขึ้นของคนที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเดิมทุกวันนะสิ่งที่เราพบจะเป็นอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันที่14 15 มีนาคมนะครับ เราพบเคสที่1นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ1เดือนนะครับ1เดือนก็คือประมาณวันที่15 เมษายนนะครับ เราจะมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดรวมกัน 350,000 คนนะครับในช่วงสงกรานต์เราจะพบผู้ติดเชื้อในประเทศไทย 350,000 คน อันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะตรงกันทุกที่นะครับที่ผมอ่านมาแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ จากอาจารย์นิติพัฒน์สมาคมอุรเวชนะประมาณ 320,000 กว่าคน เมื่อวานนะท่านสวที่ผมเอามาเล่าให้ฟังก็ 300,000 กว่า วันนี้นะครับข้อมูลจากอาจารย์ประสิทธิ์นะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็ 350,000 นะครับ ตัวเลขจากผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างนี้นะครับทุกท่านครับตอนนี้เราจึงมี2ทางเลือกครับทุกท่านครับมี2ทางเลือกครับ ถ้าเรทเดิมนะครับ อัตราการ double เป็น3วัน1เท่า3วัน1เท่าก็คืออัตราการเติบโตประมาณ 33% นะครับทำให้เกิดตัวเลขในกลุ่มสีแดงนะครับ มีผู้ติดเชื้อ 351,948 คนนะครับนอนโรงพยาบาล 52,792 คนนะครับในจำนวนนี้เราต้องใช้ ICU 17,597 คนและจะมีผู้เสียชีวิต 7,039 คนนะครับ อันนี้คือ ตัวเลขที่ประมาณการเอาไว้ถ้าทำแบบเดิมนะ ทีนี้ถ้าเราจะช่วยกันนะครับ เราล็อกดาวน์ธุรกิจต่างๆนะทุกคนอยู่ที่บ้านนะครับ อาจารย์ประเมินว่านะเราไม่สามารถจะกลับไปเหมือนญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงได้แล้วนะรันสายเกินไปตอนนี้แต่เราจะสามารถกดเลขจาก 33% เนี่ยให้เหลือประมาณสัก 20% ได้ ถ้าคิดที่การ เติบโตไปทุกวัน 20% ก็คือ 5 วันได้ 1 เท่า 5 วันได้ 1 เท่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลขจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เราจะพบผู้ป่วยเมื่อวันสงกรานต์ 15 เมษายนเราเนี่ย 24,269 คนนะครับ นอนโรงพยาบาล 3,640 คน ต้องใช้ ICU 1,213 คน และเสียชีวิต 485 คน อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราพยายามร่วมมือกันล็อกดาวน์ทุกอย่างเอาไว้นะครับ ทีนี้ 2 ตัวเลขเนี่ยต่างที่สำคัญกันมากก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจำนวนบุคลากรและจำนวนโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับ จำนวนโรงพยาบาลในประเทศไทยที่มีศักยภาพเนี่ยนะในการที่จะรองรับผู้ป่วยต่างๆ อย่างที่บอกมาเนี่ยนะจำนวนเหล่านี้นะครับ อันนี้ผมเอาจำนวนเตียงของโรงพยาบาลให้ดูนะครับ โรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยนะครับมีจำนวนเตียงห้องผู้ป่วยเดี่ยวเนี่ย นะ237 เตียงนะต่างจังหวัดรวมกัน 2,444 เตียงนะครับ เป็น cohort ward cohort ward ก็คือนอนร่วมกันนะครับ มีอยู่ 143 เตียงนะครับ แล้วก็ในต่างจังหวัดมี 3,061 เตียงนะ ในคนไข้บางรายเนี่ยต้องการห้องที่เป็นความดันลบนะความดันลบก็คือเป็นห้องที่ ผู้ป่วยไปนอนแล้วจะไม่แพร่เชื้อไปที่คนอื่นเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ในกรุงเทพมีอยู่ 136 เตียง ต่างจังหวัดมี 1,042 เตียงนะครับ จำนวนโรงพยาบาลและจำนวนเตียงของเรารองรับได้นะครับ ถ้าอัตราการเติบโตของเราอยู่ที่ 20% นะ แต่ถ้าพวกเราไม่ทำอะไรกันนะครับ อิตาลีโมเดลนะครับ ทุกท่านครับ หมอจำเป็นที่จะต้องเลือกรักษาในบางคน และปล่อยให้เสียชีวิตในบางคนนะครับ ซึ่งโหเหตุการณ์อย่างนี้นะ เราไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะครับ ในชาติไทยเลยนะครับ และแต่ทุกท่านก็ต้องเข้าใจนะ อะไรที่ไม่เคยมีมันก็มีมาเยอะนะในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เห็นภาพนี้เลยนะครับ พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันนะ ล็อกดาวน์ทุกอย่างนะครับ ตัวเลขนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยนะถ้าตัวเลขยังคงพุ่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 งขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีมาตรการบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะ แต่ว่าใจผมไม่อยากให้รอถึงวันนั้นเลยนะครับ เราควรจะล็อกเดี๋ยวนี้นะครับ ล็อกเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก็คือสรุปนะครับที่อาจารย์ประสิทธิ์นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาเนี่ยออกมาเตือนนะออกมาเตือนพวกเราทุกคนนะครับ น่ากลัวไหมครับทุกท่านครับ ตอนนี้นะไม่ช่วยกันก็ไม่รู้ ถ้าไม่ช่วยกันตอนนี้ก็ไม่รู้จะช่วยกันตอนไหนแล้วนะครับ มาดูตัวเลขของเช้าวันนี้กันบ้างนะครับ ตัวเลขของเช้าวันนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกรวมกัน 375,438 คนนะครับ ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยเสียชีวิตแล้ว 16,363 คนนะครับ มีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น 11,584 คนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับผู้ป่วยที่ทำการรักษาอยู่ทั้งหมด 257,491 คนนะ เป็นผู้ป่วยที่อาการเบาๆ 5,280 คนนะครับคิดเป็น 95% นะครับและมีผู้ป่วยที่อาการหนัก 12,211 คนนะครับคิดเป็น 5% นะครับ สำหรับผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาแล้วจำนวน 117,947 คนนะครับก็เป็นผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น 101,584 คนนะครับคิดเป็น 86% นะและมีผู้ป่วยที่เสียชีวิต 16,363 คนนะครับคิดเป็น 14% นะครับผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ เช่นเคยครับผมเอากราฟนะอัตราการติดเชื้อเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับก็ความชันยังคงสูงขึ้นอย่างน่าใจหายนะครับ หน้าแรกนี้นะครับเป็นผู้ป่วย เป็นประเทศนะที่มีผู้ป่วยติดเชื้อเกิน 1,000 คนนะครับ ก็ ตัวเลขที่น่าสนใจก็คืออยู่ที่อิตาลีนะครับอิตาลีเนี่ยตอนนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อรวมกัน 63,927 คนเฉพาะเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 4,789 คนและเมื่อวานมีผู้เสียชีวิต 601 คนนะครับวันเดียวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขอัตราเสียชีวิตที่อิตาลีเนี่ยเสียชีวิตไป 6,000 กว่าคนแล้วรวมกันนะเพราะฉะนั้นแปลว่า 10 ตาย 1 นะครับที่อิตาลีตอนนี้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะที่อยู่ที่อิตาลีนะมีเพื่อนผมหลายคนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ ที่ดูชมรายการอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับอยู่ในบ้านเยอะๆล้างมือบ่อยๆนะไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอกคนนี้ออกไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะ ถ้าออกไม่ได้ปลอดภัยนะครับทุกท่านครับ ที่สหรัฐอเมริกานะครับมีผู้ติดเชื้อเมื่อวานวันเดียว 9,418 คนนะครับเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่เป็นอย่างนี้นะขนาดอเมริกายังเอาไม่อยู่นะครับประเทศไทยครับ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะครับ อย่าให้เป็นโมเดลนี้โดยเด็ดขาดนะครับ มีผู้ติดเชื้อรวมกันในสหรัฐอเมริกา 42,964 คนนะครับ สเปนเยอรมันอิหร่านฝรั่งเศสนะไล่เรียงกันลงมาเลยนะครับ ที่อังกฤษนะ 6,650 คนแล้วนะครับตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 967 คนไม่ทราบเป็นข่าวจริงข่าวเท็จนะครับเมื่อวานที่อังกฤษยังมีคอนเสิร์ตอยู่นะครับ ถ้าคอนเสิร์ตนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็โอ้โห วุ่นวายแน่นะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ หน้าที่2นะก็ถัดไล่เรียงกันลงมานะครับในประเทศไทยอยู่ที่หน้า2นะครับ มีผู้ติดเชื้อรวมกัน721 คนนะครับเมื่อวานวันเดียวติดเชื้อเพิ่มขึ้น122 คนนะครับมีผู้ป่วย เสียชีวิต1คนนะครับประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เรายังอยู่ในทางเลือกนะทางเลือกว่าจะไปแนวบนหรือจะไปแนวล่างนะครับผมเลือกแนวล่างนะครับทุกท่านครับ ทุกท่านต้องเลือกเหมือนผมนะเลือกแนวล่างนะวิธีเลือกแนวล่างก็คืออยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเยอะๆอย่าออกไปไหนนะครับนะ หน้าถัดมาผมแปะให้ทุกท่านได้ดูเช่นเคยนะครับนะก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยบ้างนะครับทุกท่านครับ สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยนะ เมื่อคืนนี้นะตอน 4 ทุ่มนะครับผมถ่ายรูปนี้มาเมื่อตอนเช้านะครับ มีผู้ป่วยสะสม721 คนเป็นรายใหม่122 คนนะครับ เป็นผู้ป่วยที่อาการรุนแรง 7 คนนะครับ เสียชีวิต 1 คนนะครับ ในจำนวนนี้กลับบ้านแล้ว 57 คนนะครับ ตอนนี้ผู้ป่วย PUI นะเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังอยู่ 11,807 คนนะครับ เมื่อวานมีผู้ป่วย PUI รายใหม่ 802 คนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์ ทีมพยาบาลแนวหน้าทุกท่านนะ เอากราฟรูปนี้นะครับ เป็นอัตราการติดเชื้อในประเทศไทยมาให้ทุกท่านดูนะครับ เส้นสีฟ้าคือการติดเชื้อสะสมนะ exponential ชัดเจนนะครับทุกท่านครับ เส้นสีเหลืองคือรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเห็นไหมฮะโรงพยาบาลเริ่มที่จะ แน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะสีเขียวคือคนที่หายแล้วนะครับ แล้วก็เส้นสีแดงคือเสียชีวิตนะครับ ก็วันนี้รอฟังตัวเลขต่อนะ ต้องให้เส้นสีฟ้าเนี่ย กดลงมากดลงมานะครับ 5 วัน double ทีหนึ่ง5วัน double ทีหนึ่งนะครับอัตราการเติบโต 20% นะ พวกเราจะลากยาวได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ผมเอารูปนี้มาให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นรูปที่ประเทศไทยนะที่จังหวัดต่างๆนะ ก็ดูเอานะครับว่า จังหวัดของท่านเนี่ยมีผู้ติดเชื้อหรือยังนะครับนะ ก็ดูไปตามนี้เลยเส้น สีที่เข้มขึ้นก็ผู้ติดเชื้อมากขึ้นก็แน่นอนครับกรุงเทพนะเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับนะเลขนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังมีข่าวเตือนนิดเดียวนะครับ เมื่อวานไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวเท็จนะที่มีคนเอารูปมือนะครับ บอกว่าต้องระวังนะไปทาแอลกอฮอล์นะแล้วก็ไปทำอาหารนะไปเปิดแก๊สไม่รู้ว่ารูปจริงหรือรูปเท็จแหละนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเตือนเช่นกันนะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารไวไฟนะครับ ทุกท่านครับ เพราะนั้นก็เตือนสติไว้นิดนึงแล้วกันถ้าทาแอลกอฮอล์มาพ่นแอลกอฮอล์มาใหม่ๆหรือพ่นแอลกอฮอล์ที่ผืนผิวที่ใกล้ไฟระวังนิดนึงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คนหนุ่มๆสาวๆท่านอย่าประมาทนะครับ ตอนนี้ นะไม่ใช่ว่าท่านติดเชื้อแล้วท่านจะไม่เป็นไรนะท่านต้องดูตัวอย่างนะครับ ดาราผู้หญิงนะครับที่โด่งดังมากๆท่านหนึ่งที่ไป admit อยู่ทุกท่านก็คงรู้ว่าใครนะครับ ท่านแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ยังสาวอยู่นะ แต่พอไปเอ็กซเรย์ปอดนะทำ CT เนี่ยปรากฏว่าปอดมีรอยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ ไม่ใช่ว่าวัยรุ่นแข็งแรงแล้วไวรัสจะทำอะไรเราไม่ได้นะแต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นไรนั่นแหละ แต่ว่าท่านก็ต้องเห็นตัวอย่างแหละว่ามีเหมือนกันนะครับที่เกิดรอยในปอดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านที่เป็นดาราด้วยนะครับ ทุกท่านนั่นแหละนะ ก็ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ป่วยอยู่ในประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านดูรายการอยู่ก็พวกเราขอให้ท่านหายเร็วๆนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งด้วยนะ เพื่อนสุกุหลาบคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้แอดมิดอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนเทศบาลพิษณุโลกนะครับ ท่านฝากมาอาจารย์หมอสุธีนะครับ บอกว่าฝากขอความร่วมมือกักตัวด้วยต้องการความช่วยเหลือติดต่อเทศบาลพิษณุโลกได้ทุกกรณีนะครับ และท่านก็ให้เบอร์เอาไว้นะครับ นะอาจารย์หมอสุธีนะครับ เทศบาลนครพิษณุโลกครับ ท่านดูเบอร์โทรศัพท์นะ ผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับนะตอนนี้นะครับถ้าใครมีประชาสัมพันธ์อะไรที่เป็นประโยชน์นะ กับบุคคลหมู่มาก แล้วอยากจะฝากผมนะครับ ก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ YouTube นะครับ นะถ้าท่านผมดูแล้วว่าจำเป็นที่จะต้องแจ้งข่าวสารให้ใครๆ ก็ผมจะได้แจ้งไว้ในรายการให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ฟังจริงๆเลยนะ ท่านอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ